ผมโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรครับ จำได้ครับ ก็ ผมขึ้นคอนเสิร์ตพี่บอยครั้งแรกตอนวันที่ 5-6 กรกฎาคมปี 2003 Many Ways to Love ครับ ตอนนั้นคนยังไม่รู้จักเลยครับ แล้วก็จำเสียงปรบมือในวันนั้นได้ที่ Impact Arena หลังจากขึ้นมาเล่นเปียโนครับ คืนนั้นเป็นคืนที่ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในชีวิตตอนนี้ครับผมก็ จำได้ครับ มีความสุขครับ เคยครับ โอ้โห ถามผมมันต้องเคยอกหักสิครับ <laughs> ตอนปีหนึ่งไปแอบชอบคนหนึ่งแล้วเขาไม่สนใจเราครับ แล้วเราก็เลยแต่งเพลงให้กับเขา และเพลงนั้นก็อยู่ในอัลบั้มชุดแรกด้วยครับ ไม่บอกว่าเพลงอะไรครับ ให้ไปตามฟังเอาเอง นี่ ผมขอเลือกเพลงนี้เลยนะครับ จากอัลบั้มล่าสุดผมเลือกเพลงปรากฏการณ์แล้วกันครับ ผมรู้สึกว่า ทุกๆอย่างในชีวิตมันเกิดขึ้นแบบไม่ตั้งใจจริงๆอะแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้กลับมาทำงานตรงนี้ จะได้รับ feedback ขนาดนี้อีกครั้งเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ มันก็เป็น ปรากฏการณ์ที่แบบ ไม่มีใครตั้งใจแต่มันเกิดขึ้นครับ ขอบคุณมากๆครับ ได้ครับ ชอบครับ ผมชอบเพลงเพื่อชีวิต เพราะผมรู้สึกว่าเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยมันมอบข้อคิดและมอบกำลังใจให้กับคนฟังดีครับ ผมชอบ ถ้าเกิดต้องแต่งเพลงเพื่อชีวิตเพลงหนึ่งนะครับ ผมคงจะเล่าในมุมที่ คนคนหนึ่งมาเล่าให้กับผู้ฟังบอกว่า ฉันรู้ว่าวันหนึ่งเธอต้องล้ม ฉันบอกไว้ก่อนเลยว่าเธอต้องล้ม และเธอเตรียมตัวไว้เลยว่าเธอต้องล้ม แต่ฉันจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือการลุกขึ้น แล้วก็มีความสุขกับชีวิต นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบ มีชีวิต มีความฝันของคุณก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทำให้มัน สำเร็จตามที่ต้องการนะครับ แต่อย่างที่บอกสำเร็จหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย แต่คุณต้องอย่าลืมที่จะมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันของคุณครับ